สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูนุ่มนิ่มเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูนุ่มนิ่มก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้โครงการสตรอเบอรี่นะคะ เรื่องประโยชน์ของสตรอเบอรี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูประโยชน์ของสตรอเบอรี่กันนะคะ สตรอเบอรี่ก็เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากมายเลย ประโยชน์ที่หนึ่งนะคะก็จะช่วยบำรุงสมองของเรานะคะ นอกจากจะช่วยบำรุงสมองแล้วยังช่วยบำรุงผิวหน้าให้เปล่งปลั่งนะคะ จากหน้าที่หมองคล้ำก็จะทำให้หน้า สดใสขึ้นนะคะ แล้วก็มีออร่ามากขึ้น และนอกจากนี้นะคะสตรอเบอรี่ก็ยังสามารถนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อดูแลผิวหน้านำมา มาร์กหน้านะคะ เพื่อลดรอยสิว รอยด่างดำนะคะ เรามาดูประโยชน์ต่อมา ประโยชน์ต่อมานะคะสตรอเบอรี่นะคะก็ยังช่วยบำรุง แล้วก็ดูแลสุขภาพตาของเราให้ดีขึ้นด้วยนะคะ ลดความดันโลหิตแล้วก็ ป้องกันปัญหาสุขภาพฟัน เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าเด็กผู้หญิงเขากำลังปวดฟันอยู่ ถ้าเด็กๆนะคะมีอาการปวดฟันนะคะ เด็กๆก็สามารถรับประทานสตรอเบอรี่หรือผลไม้นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาสุขภาพฟันของเด็กๆด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ การรับประทานสตรอเบอรี่ยังช่วยทำให้เด็กๆไม่เป็นหวัดทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเด็กๆแข็งแรงด้วยนะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลช่วยลดการอักเสบในร่างกายของเด็กๆ แล้วก็ยังเป็นผลไม้ที่ต้านมะเร็งด้วยนะคะสตรอเบอรี่ก็มีประโยชน์มากมายเลย เด็กๆก็ได้เรียนรู้จากประโยชน์ของสตรอเบอรี่ไปแล้วใช่ไหมคะ สตรอเบอรี่ก็ยังเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เช่นช่วยแก้ท้องผูก ช่วยลดเลือดออกตามไรฟันนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงสมอง ช่วยทำให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งนะคะ และอีกทั้งก็ยังช่วยลดน้ำหนักของเราอีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูนุ่มนิ่มก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย